โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาสอนนะครับผมวิธี AFK ประตูLegend Stage ของ ด่านเพนนะครับ ที่ AFK เราจะได้ Portal Pen คือผมก็ทำการ AFK ไปแล้วล่ะ หลายรอบอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ drop อยู่ดีนะครับประตู โอเค นะครับ ขั้นแรกเลยให้ท่านผู้ชมนะครับผมทำตามผมไปทีละ step นะครับ ก็อย่างแรก ให้เราทำการปิดเกมไปก่อน โอเค ปิดเกม แล้วก็ เปิดนะครับผมเป็นเซิร์ฟ V ของตัวเองนะครับผม เปิดไว้จะเป็นหน้าอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ทำการ ย่อให้ tab ให้เว็บเบราว์เซอร์ของเราไปอยู่ทางซ้ายมืออย่างนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นให้ทำการกด โอเคครับ พอเข้ามาในหน้าเกมแล้วเนี่ย ให้เราทำการ อย่าเพิ่งหันจอนะครับผมซ้ายขวา ให้เรา กด ขยายจอนะครับผม ให้เป็นเต็มแบบนี้ แต่ว่า อย่าให้เป็น F11 แบบ full แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเซตทีมตั้งทีม ท่านผู้ชมสามารถตั้งทีมตามผมได้นะครับ หรือว่า ใครมีตัวที่ใช้แทนกันได้ก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้นะครับ ซึ่งตัวที่จำเป็นก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ซาสึเกะ ที่ EVO แล้วนะครับ กับ ฮินามิ ที่ EVO แล้ว หรือไอ้เจ้าฮินามิเนี่ย ถ้าเกิดใครมีเป็นอูซบ ที่ EVO แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับผมลืมบอกไปว่า ไม่จำเป็นต้องมี นิสัยหรือว่า trait ที่ดีๆก็ได้นะครับผม เราจะเป็นต้องมี 2 ตัวนี้ ตัวซาสึเกะ นะครับ เป็นตัว damage แล้วก็ตัวที่สามารถ ตีอากาศได้ ในการวางตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นตัว ที่มันช่วย boost อย่างเช่นพวกนารูโตะ พวกโคนันจิระยะอะไรพวกนี้นะครับผมใส่ได้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีแล้วเนี่ยก็สามารถใส่ตัวอื่นที่เราจะเอาเก็บเวลได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Tiny Task โอเค พอเปิดโปรแกรมมาได้แล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับผมทำการ เซต ตรงนี้ recording key นะครับผม ให้กดไปที่ F8 อ๋อ อันนี้ตั้ง F8 ให้เปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นก่อน ปุ่มนี้แล้วกัน แล้วก็ record เนี่ยเป็น F8 โอเค แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม always on top ก็คือถ้าเราติ๊กตรงนี้เนี่ย มันจะโชว์ข้างบนอย่างนี้นะครับผม มันจะโชว์ตลอดเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กเนี่ย มันจะหายไปแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการติ๊กเอาไว้ โอเค หลังจากเราทำการ ตั้งติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ทำการกด F8 ปึ๊บ นะครับผม มันจะเริ่ม record แล้วเห็นไหม พอเรากด F8 แล้วเนี่ย ให้เราทำการรอสักประมาณ 10 วิ โอเค แล้วเรากด play แล้วเราก็เดิน นะครับ กดแล้วก็เลือก ไปที่ Rain Village แล้วก็เลือก stage 3นะครับ เพราะว่ามี buff ของอิทาจิ จะสังเกตได้ว่าผม AFK ไปเป็น100กว่าประตูแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เลย แล้วกด select แล้วให้ทำการกด Find Match นะครับ ในตรงนี้เนี่ยให้เรารอ โอเค เจอห้องแล้ว นะครับผม เจอห้องเรียบร้อย แล้วก็ ห้ามหันหน้าจอนะครับผม เหมือนเดิม ให้เราทำการรอ นะครับ ให้ตรง start เนี่ยมันเหลือสักประมาณ 4-5 วิ โอเค ให้ทำการกดนะครับผมฟันเฟือง แล้วก็เลื่อน ลงมานะครับ ไปที่ตรงนี้ teleport back to spawn แล้วทำการกดไปหนึ่งที่ แล้วก็ปิด หลังจากนั้นรอเงินนะครับผม โอเค พอเงินเด้งนะครับผมให้รอสักประมาณ 3-4 วิ เพื่อเป็นการ delay นะครับผม แล้วก็ให้ทำการกดตัวละคร วางนะครับผม ให้ทำการวางตัวละครรอบๆพื้นที่ที่เรายืนอยู่นะครับ วางแบบกระจัดกระจายไปเลยนะ นี่วางไปมั่วๆเลย ผมลืมบอกไปนะครับผมว่าให้ตั้งค่า UI นะครับผม ให้การอัปเกรดเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายนะครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ที่ ตรงนี้ Show Upgrade UI on left นะครับผมให้เปิด on เอาไว้ โอเค แล้วทำการวางตัว วางไปให้ทั่วนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยพอเราวางตัวเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการอัพ ตัวที่จะตีอากาศนะครับผม ให้เรากดอัพแค่ตัวที่จะตีอากาศพอ โอเค พอเรา เล่นจนจบนะครับ ให้ทำการรอสักประมาณ 10 ถึง 20 วินะครับผมเผื่อ delay นะเผื่อบอสมันยังไม่ตายนะครับผม บางทีเจอทีมที่แบบว่าตีช้านะครับผมบอสอาจจะยังไม่ตาย โอเค แล้วก็กด next แล้วก็กดคลิกกดคลิกนะครับผมคลิกหลายๆรอบหน่อยก็ได้ โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดปิด Roblox นะครับผม โอเคปิดไปเลย โอเค หลังจากปิดแล้วให้เราทำการกดเข้าไปที่เซิร์ฟ private ของตัวเองนะครับ โอเค พอเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับผมให้ทำการรอสักประมาณ 10 วิ หลังจากนั้นให้เราทำการกด F8 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะหยุดการบันทึกนั่นเอง โอเค กด F8 ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้ให้ทุกคนนะครับผมทำการกด Save ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ AFK Pain AA โอเค โอเค เซฟเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะเปิดใช้เนี่ย แล้วก็เปิดโปรแกรม Tiny Tag ขึ้นมา ตอนเนี้ยสังเกตตรงข้างบนชื่อตรงนี้มันจะยังไม่มี ให้ทุกคนนะครับผมทำการกด Open ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาดูนะครับที่เราเซฟไว้ นี่ AFK Pain AA กด แล้วก็ Open ชื่อข้างบนนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ย ให้เราทำการไปตั้งค่าตรงนี้ กดตรงนี้ playback นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนตรง recording เป็นอันไหนก็ได้นะครับผมใน 4 อันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว แล้วก็ตรง playback hotkey นะครับผม ตั้งเป็น F8 เพราะว่าถ้า F12 เนี่ย มันจะเป็นการอัดหน้าจอของเกมนะครับผม ของเกม Roblox โอเค หลังจากตั้งเรียบร้อยนะครับผม playback เป็น F8 recording อะไรก็ได้ ให้เราทำงานติ๊กตรงนี้นะครับผม continue playback ปึ๊บ นี่พอเราติ๊กแล้วเนี่ย มันจะมีติ๊กถูกข้างหน้าอย่างนี้นะครับผม หลังจากนี้เนี่ย ให้เราทำการยืน AFK นะครับผม ไม่ว่าใครจะเป็นนอนไปกินข้าวอาบน้ำตีลังกาดำน้ำดูปะการังนะครับผม ก็สามารถ AFK ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะ AFK ทิ้งไว้ให้ดูนะครับผม 1 รอบ โอเค ไปเริ่มกันเลย กด F8 เพื่อเริ่ม ปึ๊บ ครับผม จะสังเกตได้ว่าตรง Tiny Tag เนี่ย มันจะขึ้นนะครับผมเป็นเวลานะครับ แล้วก็ 1/0 ดอกจัน ถ้าเกิดขึ้น 1/0 ดอกจันเนี่ย คือถูกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้น 1/1 เนี่ย ก็คือคุณยังไม่ได้ติ๊ก continue playback นะครับ ตรงหน้าเดินเข้าเลือกห้องเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กด W ค้างไว้นานๆหน่อยนะครับผม เป็นกันไว้เผื่อบางทีตัวเรามันยังไม่เข้าไปเลือกห้องนะครับ
As time goes racing by, I'm wishing I could be fine, but I'm still so stuck on what used to be. Made a prison out of my mind, watch life as it goes by. Battle scarred my own worst enemy. I'm hiding in the blue, safe between the clouds, in the blue, where I can't be found. I'm Hiding in the blue. I'm hiding in the blue. Hiding in the blue. The world's passing by and I lost sense of time. I've gone numb, I miss the days when we were making legends. The days come and go. I'll wait through sun and snow for you to come and take me from this place and bring me home. In the blue, safe between the clouds. In the blue, where I can't be found. I'm hiding in the blue. Hiding in the blue. In the blue.
Dark times took us off our feet and let us fall. We had enough to make it to the other side. I'm not believing that it wasn't meant to be. I know that we can hope for brighter times. I once was on the outside, but you pulled me back in. Feel it in my bones from the touch on my skin. Waited in the shadows for a reason to step out. You give me that light, now we figure this out. We're in the sun again. We're in the sun again. We're in the sun again.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับระบบ Auto Play จะสังเกตทาง ขวาล่างนะครับผมของ Tiny Tag ถ้าเกิด มันเล่นรอบแรกจบแล้วเนี่ย เห็นไหมจะสังเกตจะกลายเป็นเลข2แล้วนะครับผมจะกลายเป็นเล่นรอบที่2นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะหยุด นะครับให้ทำการกด F8 ปุ๊บ แค่นี้มันก็จะหยุดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบนะครับผมคลิปนี้ถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาวิธีการ AFK หาเพนอยู่ซึ่งตัวผมนั้น ก็ยังคงไม่ได้นะครับเพน ลงจนท้อเล่นจนท้อ ลงเป็นร้อยกว่ารอบยังไม่เคยได้เพน ซึ่ง วิธีการ AFK เนี่ยผมไปดูจากคลิปของฝรั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแปะคลิปทิ้งไว้ให้นะครับผมเป็นลิขสิทธิ์นะครับผมในการทำ AFK ของเขานะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่คลิปของเขานะครับถ้าเกิดใครดูของผมแล้วไม่เข้าใจ ก็ ลาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย see you again ปูนปูน นี่ไง ปิ้ว